สวัสดีค่ะ มีอ้อยจะมาสาธิตวิธีการทำน้ำปลาไว้ทานเอง หรือน้ำปลาโฮมเมดแบบปลอดสารพิษ โดยที่ไม่มีสารปรุงแต่งกลิ่นและรส ซึ่งมีวิธีการทำค่อนข้างง่าย แต่อาจจะต้องใช้เวลา ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถทำตามมีอ้อยได้เลย ก่อนอื่นมีอ้อยจะเทปลาน้ำหนัก 1.5 กิโลกรัมลงไปในอ่างผสม มีอ้อยใช้ปลาตัวเล็กนะคะ จะใช้ปลาน้ำจืดหรือน้ำเค็มก็ได้ค่ะ แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบหรือสะดวก ตามด้วยเนื้อสับปะรดหั่นเป็นชิ้น 1 กิโลกรัม ตามด้วยเกลือ 500 กรัม และคนส่วนผสมทั้ง 3 อย่างให้เข้ากัน สับปะรดที่มีอ้อยใช้จะมีรสชาติที่หวานอมเปรี้ยว หรือมีความหวานนำ ส่วนของปลา มีอ้อยจะเอาเครื่องใน ขี้ปลาและหัวปลาออกค่ะ และจึงนำมาชั่งให้ได้น้ำหนัก 1.5 กิโลกรัม หลังจากนั้นล้างน้ำให้สะอาด แล้วจึงนำมาหมักทำน้ำปลานะคะ เพราะว่ามีอ้อยไม่ต้องการให้น้ำปลามีรสชาติที่ขม ส่วนหัวปลาใครจะไม่ตัดออกก็ได้ค่ะ หลังจากที่คนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ให้นำไปบรรจุใส่ขวดโหลแก้ว พอดีโหลแก้วของมีอ้อยบรรจุได้แค่ใบละ 2 ลิตรนะคะ จึงต้องแบ่งออกเป็น 2 ใบ ถ้าใครมีขวดโหลที่สามารถบรรจุได้ประมาณ 3-4 ลิตร ก็ใช้ใบเดียวเลยค่ะ เมื่อตักส่วนผสมใส่ขวดโหลแก้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ใช้ทัพพีกดส่วนผสมให้จมไปกับน้ำให้ได้มากที่สุด และปิดฝาให้สนิท เขียนกำกับวันเดือนปีเอาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ลืม เพื่อจะได้รู้ว่าทำตั้งแต่เมื่อไหร่ และให้พักทิ้งไว้ประมาณ 1 ปีที่อุณหภูมิห้องที่ไม่มีแสงแดดส่องผ่าน มีอ้อยพักทิ้งไว้จนลืมเลยค่ะ หลังจากที่มีอ้อยพักทิ้งไว้ประมาณ 1 ปีนิดๆ มีอ้อยก็จะเปิดฝาดู จะเห็นได้ว่าน้ำปลาจะมีการตกตะกอน ส่วนของน้ำที่อยู่ด้านบนจะมีความใส และจะมีกลิ่นหอมจากการหมักดองของน้ำปลาออกมาด้วยค่ะ ส่วนอีกขวดโหลแก้วหนึ่ง พอดีมีอ้อยยกขวดโหลแก้วขึ้นมาและพลาดหล่นออกจากมือ ก้นโหลแก้วกระแทกเกิดรอยร้าว จึงต้องเปลี่ยนขวดโหลแก้วอันใหม่ จึงทำให้น้ำปลาที่ใสกลายเป็นขุ่นเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ มีอ้อยแค่เล่าให้ฟังเฉยๆ หลังจากนั้นมีอ้อยจะนำส่วนผสมของน้ำปลาที่หมักนานประมาณ 1 ปีกว่า ให้เทใส่ในภาชนะสำหรับต้ม ไม่ว่าจะเป็นหม้อหรือกระทะ ให้ใส่ภาชนะที่ใหญ่หน่อยนะคะ หรือใหญ่มากๆเลยก็ยิ่งดีค่ะ เพราะว่าเวลานำไปต้มส่วนผสมของน้ำปลาเวลาเดือดจะได้ไม่ล้นออกมา แล้วก็ง่ายต่อการคนด้วยค่ะ หลังจากที่เทส่วนผสมของน้ำปลาลงไปในภาชนะเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีอ้อยจะเติมน้ำสะอาด 500 มิลลิลิตร ลงไปในขวดโหลแก้วทั้ง 2 ใบ โดยแบ่งเติมใบละเท่าๆกัน โดยกะด้วยสายตาตัวเอง ถ้าใครใช้ขวดโหลแก้วที่บรรจุประมาณ 3-4 ลิตร ก็สามารถเติมน้ำ 500 มิลลิลิตร ลงไปทีเดียวได้เลย ที่ต้องเติมน้ำลงไปในโหลแก้ว ก็เพราะว่าเสียดายส่วนผสมของน้ำปลาที่ติดอยู่ และเพื่อลดความเค็มของน้ำปลาลงด้วยค่ะ และนำน้ำนี้เทลงไปรวมกันกับส่วนผสมของน้ำปลาทั้งหมด หลังจากนั้นให้นำขึ้นตั้งไฟโดยใช้ไฟแรงก่อนค่ะ รอจนเดือดไม่ต้องคนก่อนนะคะ ตอนนี้มีอ้อยจะขอเปลี่ยนภาชนะก่อนนะคะ เปลี่ยนจากกระทะเป็นหม้อค่ะ เพราะว่าน้ำปลาเริ่มเดือดและกำลังล้นออกจากกระทะ เมื่อเปลี่ยนใส่หม้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เดือดให้ปรับไฟเป็นไฟกลางและคนเป็นระยะระยะ ใช้เวลาในการต้มประมาณ 30 นาที หรือต้มจนกว่าเนื้อปลาจะเปื่อยเหลือแต่ก้าง หลังจากที่ต้มนานประมาณ 30 นาที มีอ้อยปิดไฟค่ะ และพักทิ้งไว้ให้เย็นสนิท หลังจากนั้นให้นำไปกรอง ถ้ามีผ้าขาวบางก็ให้ใช้ผ้าขาวบางวางซ้อนกันหลายๆชั้น เพื่อกรองทีเดียวเลยค่ะ แต่มีอ้อยไม่มีผ้าขาวบางเลยต้องใช้ตะแกรงตาถี่ เพื่อกรองเอาเนื้อสับปะรดและก้างของปลาออกก่อน ส่วนของเนื้อสับปะรดให้ท่านผู้ชมใช้ทัพพีค่อยๆกดรีดเอาน้ำออกผ่านตะแกรงตาถี่ พอดีมีอ้อยปวดข้อมือก็เลยต้องรบกวนลูกสาวให้ช่วยทำตรงส่วนนี้นะคะ โดยใช้ทัพพีกดตรงเนื้อสับปะรดรีดเอาน้ำออกให้ได้มากที่สุด และตรงช่วงนั้นก็ไม่ได้ถ่ายทำวิดีโอไว้ให้ดูด้วยนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ เมื่อกรองเอาส่วนของเนื้อสับปะรดและก้างปลาออกจนหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีอ้อยจะนำส่วนของน้ำปลานี้ไปกรองอีกครั้งหนึ่ง โดยใช้กระดาษกรองกาแฟและกรวยน้ำรองอยู่ด้านล่าง เพื่อเป็นการพยุงกระดาษกาแฟให้ทรงตัวอยู่ได้ดี ตอนนี้ถ้าใครมีกรวยน้ำหลายๆอันก็สามารถกรองได้ทีละหลายขวดเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา ในขณะที่กรองอาจต้องใช้เวลานาน ให้หาฝาชีหรืออะไรก็ได้ปิดหรือคลุม ส่วนของน้ำปลาที่ยังไม่ได้กรองและกำลังกรองอยู่เพื่อป้องกันแมลงวันค่ะ ถ้ากรองออกมาแล้วน้ำปลามีความใสไม่พอสามารถกรองอีกรอบได้ค่ะ น้ำปลาถ้าปิดฝาแล้วให้ใช้เป็นขวดๆนะคะ ส่วนขวดไหนยังไม่ใช้ยังไม่ต้องเปิดฝาค่ะ เพราะว่าถ้าได้เปิดฝาจะมีอากาศเข้าไปทำให้สีของน้ำปลาและกลิ่นของน้ำปลาเปลี่ยนได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำปลาของมีอ้อย มีอ้อยต้องขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปตั้งแต่แรกจนจบ ตอนนี้มีอ้อยขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ